การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ จะเป็นเรื่องใดนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ชัยชนะความสำเร็จการเฉลิมฉลองสอยมงกุฎถ้าสอยมงกุฎเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะการแก้ปัญหาได้เพื่อที่จะแบบ ประสบความสำเร็จอะคว้าชัยชนะมาได้คว้าความสำเร็จมาได้คว้ามงกุฎมาได้มงลงอย่างเงี้ยค่ะอ่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะจะเป็นเรื่องใดนะคะไพ่ใบแรกเป็นเรื่องของความสำเร็จ ถ้วยรางวัลเป็นเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเนาะ โอ้โห เป็นไพ่ดีมากหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบ ความรักความสำเร็จการเป็นที่รักความโชคดีแล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารนะขอดูอีกหนึ่งใบนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะจะเป็นเรื่องใดนะคะไพ่ ไพ่ดาบเนาะไพ่ดาบไพ่คิงดาบ สามใบเนี้ยเนี่ยสอยมงกุฎเนาะอ่าสอยมงกุฎแล้วก็ ยังเป็นในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะแสดงว่าในชุดนี้เนาะคุณฝ่าฟันอุปสรรคนะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณทำอะค่ะคุณจะประสบความสำเร็จโดดเด่นในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงหน้าที่การงานเนาะความสำเร็จแบบชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ได้ในเรื่องของความสุข รักในสิ่งที่ทำนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้หรือคุณได้รับโอกาสที่ดีอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จหลักๆเนาะจะได้ในเรื่องของความรักความเมตตาและในเรื่องของการงานนะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะจะเป็นเรื่องใดอีกนะคะถ้านอกเหนือจากเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและยังมีเรื่องอะไรอีก อือหือ การตัดสินใจแบบเด็ดขาดชัดเจนจริงๆเลยนะคะเนี่ย เออเป็นไพ่ความสำเร็จขึ้นมาตลอดเลยอ่ะ การตัดสินใจที่ถูกต้องเนาะนำมาซึ่งความสำเร็จนะ เออ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะอืม โอ้โห โดดเด่นในเรื่องของการงานค่ะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสุขการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะในชุดนี้คือถ้าเป็นหัวหน้าเจ้านายเนาะก็ได้รับได้รับความเคารพนับถือจากคนรอบข้างแต่ว่าถ้าทำอาชีพอิสระจะเป็นที่รักเป็นที่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะอ่าโดดเด่นในสายอาชีพของคุณอย่างเงี้ยค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะโอ้ยคุณคู่ควรค่ะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานที่ดีชื่อเสียงเนาะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการประสบความสำเร็จอย่างสูง สอยมงกุฎคว้าบัลลังก์เนาะแล้วยังรวมถึงความรักดีๆอ่ะ เออเนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นนะถ้าเป็นในเรื่องของการงานได้เจองานที่คุณรักทำแล้วมีความสุขถูกทางหรือเจอหุ้นส่วนที่ดีเจอลูกค้าที่ดีอย่างเงี้ยค่ะเจอเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะจะได้เจอคู่ที่เหมาะสมอะค่ะสำหรับคนโสดเนาะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนอกจากเรื่องงานแล้วยังมีเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะคะ การมองเห็นโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มอะค่ะสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จมันยังไม่ถึงที่สุดอะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ อืมถ้าใครเสียเวลากับการขัดแย้งเนาะให้ให้ให้มองหาความสุขอะหรือสิ่งที่มันเป็นทางของคุณน่ะสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณมีความสุขถ้าคุณรู้สึกว่านะตอนนี้เนาะชีวิตมันยังไม่เติมเต็มมันยังสับสนมันยังขาดหายไปอะค่ะลองค้นหาดูดีๆว่าคุณรักอะไรคุณชอบอะไรแล้วคุณจะโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินเนาะคือถ้างานดีเงินดีค่ะความรักดีๆมันก็ตามมาอยู่แล้วอะค่ะ ในชุดนี้เนาะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักสำหรับคนโสดที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคือได้เจอคู่ที่ดีอะค่ะได้เจอคู่ที่แบบส่งเสริมอะได้เจอคู่ที่คู่ควรนะคะสำหรับคนโสดความรักครั้งใหม่ ปังมากไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับความรักครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีถ้าที่ผ่านมาเนาะคุณเจอคนที่รู้สึกว่าไม่ได้เติมเต็มยังขัดแย้งเจอคนที่แบบยังไม่ใช่ในความรู้สึกของคุณนะคะครั้งนี้เป็นความรักครั้งใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่ความรักที่จะเข้ามาก็เป็นความรักที่ดีการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการเงินยังหมายถึงโชคลาภก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะสาธกามองว่ามันมาจากความรู้ความสามารถค่ะจากไพ่ชุดแรกเนาะแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะส่วนเรื่องของโชคลาภเนาะมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าไพ่เงินปังๆอ่ะมันไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ชุดแรกสามใบมันมาจากความเหน็ดเหนื่อยความพยายามความมุ่งมั่นจนชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เงินก้อนใหญ่ความรักครั้งใหม่ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะโอเคสาธกาขอถามเรื่องโชคลาภให้นิดนึงเนาะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะมีไหมในเรื่องของโชคลาภการเงิน จะมีไหมในเรื่องของโชคลาภการเงิน ขออีกสองใบค่ะจะมีไหมในเรื่องของโชคลาภการเงินการเงินถ้าจะได้มาต้องมาจากความมุ่งมั่นความขยันค่ะอย่างที่สาธกาบอกไปชุดเมื่อกี้เนาะการเงินนะคะมันไม่ได้มาจากความฟุกหรอกมันมาจากความมุ่งมั่นความขยันสุดท้ายแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้เนาะ บุกเบิกเริ่มต้นค่ะการลุยค่ะความสำเร็จไม่ได้มาจากความฟุกค่ะมาจากความมุ่งมั่นความขยันความอดทนอาจจะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จเหนื่อยแต่ก็มีความสุขและตัวคุณเองอะค่ะมีความเป็นผู้นำขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ลุยไปข้างหน้าค่ะ โอ้โหไพ่เงินก้อนใหญ่ชุดนี้อย่างที่สาธกาบอกเนาะเรื่องโชคลาภอ่ะมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่หลายคนที่เข้ามาฟังในชุดนี้เนาะถ้าคุณขยันคุณมุ่งมั่นค่ะคุณเหนื่อยแต่คุณจะประสบความสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะมันมาพร้อมกับความมั่นคงอะค่ะไพ่คิงเหรียญค่ะมีมงกุฎมีบัลลังก์มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมีการเงินก้อนใหญ่และคุณมีโอกาสที่จะได้แบบยืนหนึ่งในสายอาชีพของคุณน่ะถ้าคุณทำงานประจำมีโอกาสที่จะแบบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะขึ้นสู่ระดับหัวหน้าผู้นำเนาะแต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวค่ะคุณจะประสบความสำเร็จโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบโดดเด่นมากที่สุดสำหรับคุณในชุดนี้เนาะคือความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินแล้วพอการงานดีการเงินดีนะคะชีวิตรักชีวิตคู่นะคะความรักที่ดีก็ตามมาด้วยค่ะ